แต่ร้านนั้นไม่ยอมรับนะร้านนั้นพยายามปฏิเสธว่าไม่ใช่ แล้วก็มีการใช้คำหยาบด่ากลับฮะผมไม่โอเคเลย ผมก็เลยบอกกับตำรวจท่านนี้บอกว่าไม่คือฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็ไล่ผมมาตรงนี้ แล้วคุณก็กำลังจะไล่ผมกลับไปตรงนู้น ผมขอคำชัดเจนว่าตกลงผมต้องไปฝั่งไหน สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายพบกับผมในช่อง zystem นะครับ จากกรณีของ Phonebymint เจ้าของเนี่ยก็คือพิยดาในวัยเพียง 19 ปี หลอกขายโทรศัพท์ให้กับคนอื่นในขณะที่ไม่ได้มีของจริงนะแล้วก็มีการขโมยรูปคนอื่นมาใช้ เพื่อมาหลอกขาย โดยหลักๆถ้าไปดูเนี่ยเขาจะเน้นที่ผลิตภัณฑ์ของ Apple นั่นก็เพราะว่า Apple เนี่ยมีราคาแพงอยู่แล้วได้ส่วนต่างเยอะ ในขณะที่ราคามือสองเนี่ยก็ยังแพงอย่างน้อยก็คือหลายพันอะแบบเก่าๆเลย Apple รุ่นเก่าสัก iPhone 6 iPhone 7 อย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ 4-5 พันทำให้เขาเนี่ยหลักๆเน้นไปที่ Apple แล้วรวมถึงว่า Apple เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายง่ายยิ่งกว่าแบรนด์อื่นๆนะคนจะชอบเดิมทีราคาแพงอยู่แล้วไงฮะ Apple แพงมากพอมาถูกเนี่ยคนก็สนใจนี่คือกลเม็ดอย่างหนึ่งแต่เดี๋ยวตอนท้ายจะมาอธิบายเรื่องของวิธีการของเขาหลักการของเขาคือเอาจริงๆเรื่องการโกงมันเป็นเรื่องที่ชั่วมากเป็นการเอาเปรียบคนอื่นที่หนักหนามาก เวลาเราโดนโกงเนี่ยมันเจ็บยิ่งกว่าการที่โดนตีนะฮะผมเนี่ยยอมโดนตีดีกว่ามาโดนโกงเพราะว่าโดนโกงเนี่ยมันคือการเอาเปรียบที่หนักหนามากอย่างแรกก็คือเอาเปรียบเวลาคุณอย่างที่2เอาเปรียบแรงงานคุณอย่างที่3เอาเปรียบสมองคุณ3อย่างเนี้ยคือการทำงานของคุณถูกไหมฮะเวลาใครโกงคุณนั่นคือโกงชีวิตของคุณเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยกว่าจะหาเงินก้อนนั้นมาได้ 15,000 อย่างเงี้ยเงินเดือนทั้งเดือนเขาใช้เวลาทำมาหากินต้องเดินทางต้องมีค่าใช้จ่ายต้องใช้สมองทำงานแลกกับความเหนื่อยกว่าจะหามาได้มันก็เลยเจ็บปวดยิ่งกว่าการโดนตบโดนตีเฉยๆโดนตีเฉยๆมันก็จบแค่ตรงนั้นแต่ถ้าสมมติโดนโกงนั่นคือชีวิตของเขาเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยจะเครียดมากแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้สึก ใครที่โดนโกงเนี่ยเวลาโดนโกงแล้วยิ่งเป็นเงินจำนวนมากสัก10,000เนี่ยก็ไม่ต้องมากถึงขนาดเป็นแสนแต่10,000มันก็เจ็บมากหลักพันก็ยังเจ็บนะ มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนวิววิวอะเหมือนมึนๆเหมือนไปไม่ถูกอะไม่รู้จะไปทางไหนแล้วจะเริ่มยังไงแล้วเราพลาดได้ยังไงอะไรประมาณนั้นซึ่งผมก็เคยโดนแต่ไม่ใช่โดนโกงแบบนั้นหมายถึงว่าโดนขโมยโทรศัพท์แต่ตอนนั้นผมนั่งแท็กซี่แหละแล้วโทรศัพท์หล่นในแท็กซี่ แล้วแท็กซี่ก็ขับหนีแล้วก็เก็บไปใช้เลยนะผมตามตัวได้ สุดท้ายก็ขอโทษเอาคืนมานั่นแหละคือตอนที่มันหายไปกับแท็กซี่ผมรู้สึกวิววิวอะรู้สึกไม่ค่อยโอเคอะ แฟนผมก็เคยเหมือนกันโดนโกงเรื่องกระเป๋าเหมือนกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าว่ามันเกี่ยวข้องกับตำรวจอีกมันสื่อถึงตำรวจที่ไร้คุณภาพด้วยจากประสบการณ์ตัวเองด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นการโกงเนี่ยคือความชั่วร้ายที่ต้องกำจัดรวมถึงมีพวกสายปลิงสายก๊อปสายเอาเปรียบเนียนๆเนี่ยถึงเวลาเดี๋ยวค่อยๆว่ากันอีกทีมาถึงประเด็นหลักก็คือตามที่หลายๆคนเนี่ยได้ไปดูตามข่าวมาแล้วก็คือเด็กวัย14ปีซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone เนี่ยเพื่อจะมาเรียนออนไลน์แต่โดนโกงโดนสุดท้ายเนี่ยเด็กคนนี้เครียดมากร้องไห้แล้วก็เครียดจนเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตแต่คือเด็กขนาดนี้เส้นเลือดสมองแตกได้นี่ก็คือถือว่าลำบากมากนะฮะตัวต้นเหตุของเรื่องนี้เนี่ยก็คือแม่ค้าทิพย์หรือว่าแม่ค้าที่ไม่ใช่แม่ค้าที่เล่าไปตอนแรกก็คือพิยดาในวัย19ปีไม่ใช่โกงแค่น้องคนนี้คนเดียวโกงมาอีกหลายคนมากแล้วก็หลักหมื่น 15,000ก็มี แล้วการกระทำของเขาคือแนบเนียนมาก สุดท้ายเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยสำนึกเท่าไหร่นัก ตอนที่เป็นกระแสใหญ่ๆแรกๆเนี่ยดูไม่สำนึกนะ และการโกงของเจ้านี้เนี่ยเขาโกงมานานนะฮะ เท่าที่ผมไล่ย้อนไปเนี่ยมีคนแฉตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะฮะ นี่คือเดือนปลายเดือนกันยาที่เป็นข่าวดัง แต่เขาโกงมาตั้งแต่กรกฎาที่คนแฉนะ ยังไม่รวมถึงก่อนหน้าอาจจะโกงมาเป็นปีแล้วก็ได้ เขาถึงได้มีเงินตั้งหลาย10ล้าน ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ไม่กี่วันก่อนเนี่ยที่พอเป็นข่าวดังข่าวใหญ่ตำรวจก็ตามล่า แล้วก็ Twitter เนี่ยก็แฉกันเยอะ มีการแฮชแท็ก Twitter จนติดเทรนด์เยอะมาก แต่ในตอนนั้นเวลานั้นเนี่ย Instagram ที่คนเอาไปแฉกันเขายังคงกล้าลงขายปกติ เพียงแค่เขาไปเปลี่ยนชื่อของ Instagram บัญชีนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นอีกชื่อนึง ซึ่งก็คล้ายๆชื่อเดิมนั่นแหละ แต่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย แต่คนก็ยังจำได้ว่าเป็น Instagram อะไร ในวันนั้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนเขายังกล้าโพสต์ขาย แม้กระทั่งวันต่อไปเนี่ยยังมีอยู่นะ จนกระทั่งอีกวันหนึ่งถึงจะปิด แล้วเดี๋ยวพาไปดูว่า Instagram เป็นยังไง ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เนี่ยกระแสเนี้ยที่มันเริ่มดังเนี่ยจุดเริ่มต้นคือสื่ออมรินทร์ตอนนั้นนี่ก็มีเผยแพร่เรื่องนี้เหมือนกัน หลังจากนั้นตามมาที่มันดังมากบูมมากเนี่ยก็คือมีหญิงสาวท่านหนึ่งใน Facebook เขาเปิดภาพเปิดหน้าหญิงสาวคนที่โกงนะฮะเปิดหน้าหมดเลยทั้งที่เขาไม่ใช่ผู้เสียหายนะแต่เขาเห็นแล้วไม่โอเครู้สึกแย่มากรู้สึกการทำให้เด็กคนหนึ่งเสียชีวิตมันแย่เขาถึงไปเปิดภาพมาเอาภาพที่มาจาก Instagram ส่วนตัวของคนโกงมาเลยนะ ก็คงมีวิธีการเอามาไม่ก็มีเพื่อนของเพื่อนที่รู้จักกันอะไรประมาณนั้นอันนี้ไม่แน่ใจนะแล้วเขาก็นำมาโพสต์ใน Facebook รวมถึงอธิบายการกระทำของคนโกงท่านนี้ล่าสุดนี้เนี่ยยอดแชร์อันเนี้ยไป 60,000 กว่าครั้งแล้วนะมันก็เลยเป็นเรื่องที่โด่งดังมากคนพูดถึงกันเยอะในตอนนั้นก็มีการติดแฮชแท็กเยอะมากซึ่งการกระทำการแฉของหญิงสาวท่านนี้ถือว่ากล้ามาก แล้วก็ดีมากต่อสังคมนะฮะเพราะว่าตัวเขาเองจริงๆเสี่ยงนะการที่เอาหน้าพวกนั้นมาเปิดเผยเนี่ยคนโกงมาเปิดเผยเขาเองก็เสี่ยงตัวเรื่องกฎหมายนะแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าตอนที่เขาแฉกันตอนที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยยังคงลงขายผมก็เลยจะพาไปย้อนที่ผมบันทึกภาพไว้เนี่ย บันทึกข้อมูลไว้เมื่อวันที่ 26 กันยายนคือการแฉของหญิงสาวท่านหนึ่งที่แฉคนนั้นเนี่ยคนโกงเนี่ยเขาแฉกันตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนในวันนั้นเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชื่อเลยนะฮะเพราะว่าเขารู้ตัวดังขนาดนี้ต้องรู้อยู่แล้วผ่านมาวันที่ 26 ผมไปเก็บข้อมูลอีกวันที่ 26 เขากำลังอัพรูปขายเหมือนเดิมฮะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอัพรูป iPhone ของเขาอัพรูป Apple Watch ของเขาขายปกติเนี่ยแหละฮะคือการกระทำที่ไม่สำนึกไม่สนใจแล้วก็มีคนนำรูปแชทมาแฉให้ดูนะฮะว่ามีการพูดคุยกับไอ้ร้านโกงร้านนี้ ก็สงสัยว่าร้านเนี้ยคือร้านโกงนั่นแหละแต่ร้านนั้นไม่ยอมรับนะร้านนั้นพยายามปฏิเสธว่าไม่ใช่แล้วก็มีการใช้คำหยาบด่ากลับนะแรงมากด้วยหลังจากนั้นตามมาวันที่ 27 กันยายนเนี่ย IG นี้ถึงได้ปิดไปเพราะว่าคงคนรู้กันเยอะละเปลี่ยนชื่อยังไงคนก็รู้ก็เลยต้องปิดไปในขณะที่ก็คงไม่ได้สำนึกอะไรแล้วก็ช่วงนั้นนั่นแหละที่มีข่าวว่าปปงหรือปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยเขาจะลงมาจัดการเรื่องนี้ให้หรืออาจจะมีการยึดทรัพย์อะไรประมาณนั้นแล้วก็เข้าไปค้นบ้านจริงๆไปยึดทรัพย์สินจริงๆซึ่งก็อาจจะเป็นวันเดียวกันนั่นแหละที่เขาปิด Instagram ของเขาไปเพราะว่าเขาก็กลัวละ เริ่มมีความกลัวในขณะที่ก็ไม่ได้สำนึกจนมาล่าสุดนี้เนี่ยก็มีการจับกุมตัวเรียบร้อยทีนี้มันก็มีประเด็นที่ว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าจะซื้อ iPhone ไปทำไมถ้าในเมื่องบน้อยเด็กเนี่ยเงินไม่ค่อยเยอะก็ซื้อเป็นรุ่นถูกไปสิจะซื้อ iPhone ทำไมก็อาจจะเข้าใจได้แต่ความจริงแล้วผมก็มองว่า iPhone มันเป็นของคุณภาพ แล้ว iPhone เนี่ยเดิมทีมันแพงสัก 40,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยเริ่มต้น iPhone ปกตินะไม่เอามินินะฮะปกติราคา 40,000 บาท 40,000 กว่าบาท แต่อยู่ๆลดมาเหลือแค่หมื่นเดียวหรือลดมาเหลือแค่ 5,000 อย่างเงี้ยถามว่ามันน่าได้ไหมมันก็น่าได้แหละเด็กอาจจะคิดแบบนั้นไงไม่ได้คิดทั่วถึงว่าของถูกเนี่ยมันแปลกๆต้องสงสัย ซึ่งถ้ามันเป็นจริงเนี่ยมันก็โอเคถูกไหมเพราะจากราคา 40,000 เพราะว่ามันคุณภาพมาก มันถึงขายตั้งราคานั้นแล้วอยู่ๆมันลดขนาดนี้โอ้ต้องเอาเลยอะไรแบบนั้น แต่คือถ้าบอกว่าซื้อของที่ถูกตามราคาอันนั้นแบบมือหนึ่งมันก็จะค่อนข้างกระตุกมันจะไม่ลื่นอะไรแบบนั้นอันก็เข้าใจได้ แต่คือก็นั่นแหละฮะไม่ได้คำนึงถึงการโกง ต่อมาก็เป็นจุดสำคัญที่เราต้องมาดูว่าตกลงเนี่ยคนโกงเขามีกลยุทธ์อะไรทำให้เขาสามารถโกงคนได้เยอะขนาดนี้ ถ้าเราดูตามข่าวดูจากโหนกระแสมีการเปิดรายชื่อให้ดูเนี่ยเป็นปึก ซึ่งอย่างน้อยก็สัก 500 คน ในอนาคตไม่แน่อาจจะถึง1,000 คนก็ได้ ซึ่งเขาใช้กลยุทธ์อะไรอย่างแรกนะกลยุทธ์อย่างแรกคือการเปลี่ยนชื่อ นี่คือช่องโหว่อย่างหนึ่งเป็นกลเม็ดอย่างหนึ่งที่มันทำให้ผู้ซื้อเสียเปรียบนะฮะมันไม่เหมาะกับการซื้อของมากใน Instagram เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนชื่อได้ นี่เป็นช่องโหว่ Instagram อย่างหนึ่งนะฮะแล้วเวลาเปลี่ยนชื่อมันจะเปลี่ยนพร้อม username ไปด้วยนะนั่นแปลว่าถ้าสมมุติคุณบันทึกลิงก์นี้ไว้หรือบันทึกชื่อเขาไว้เนี่ยคุณจะ search ต่อมาคุณจะ search ไม่เจอ แต่คือมันก็สามารถดูความโปร่งใสได้ว่าคนนี้เนี่ยสร้างเมื่อไหร่ คนนี้เนี่ยเปลี่ยนชื่อเมื่อไหร่ประมาณนั้นก็ยังโอเคอยู่ แต่คือมันไม่ได้ดูกันง่ายๆเงี้ยมันต้องกดเข้าไปอีกจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งกว่าจะเจอ แต่ถ้าเป็น Facebook มันจะง่ายกว่านิดนึงมันตรงที่ว่ามันจะมีช่องความโปร่งใสแล้วกดได้เลยประมาณนั้น จะเห็นว่า Instagram จะโดนหลอกกันเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอา Instagram เป็นที่ซื้อของก็ต้องระวัง แล้วการเปลี่ยนชื่อใน Instagram เนี่ยมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆ มันไม่จำกัด คล้ายๆ Twitter Twitter ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ สามารถเปลี่ยนชื่อ แล้วมันจะเปลี่ยนพร้อม username ไปด้วยแบบเดียวกัน แต่เอาจริงๆ มันก็มีวิธีการในการตรวจจับในการดูอยู่ แต่คือผมก็บอกไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเนี่ยรู้อีก เอาไปปรับใช้อะไรประมาณนั้น ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งการสังเกตเนี่ยอีกจุดนึงที่สำคัญก็คือราคา ราคาเราจะเห็นได้ชัดว่าไอ้เจ้าเนี้ย ราคามันถูกจนเกินไป ถ้าพูดถึงเทียบกับมือสองเนี่ย ราคามันถูกกว่ามือสองปกติเกือบครึ่งเลยนะ นี่ก็เป็นจุดที่ผิดสังเกตเหมือนกัน แต่คือคนก็มองว่าอันนี้ฉลาดด้วยนะ แบบใช้กลเม็ดว่าดาว ใช้คำว่าดาวมาเป็นกลเม็ดในการหลอกล่อคนอื่น เพราะว่าถ้าถูกเนี่ยคนก็สงสัยใช่ไหม ก็ไปขายให้มันมีดาว อ๋อ ดาวสุดท้ายเราต้องผ่อนเขาแปลว่าเขาไม่โกงเราหรอกอะไรแบบนั้น ก็คืออีกหนึ่งกลเม็ด แถมดาวแล้วคุณรับของได้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งบทเรียนที่ให้ระวังของถูกเข้าไว้ กลยุทธ์ต่อมาที่สำคัญมากก็คือเรื่องของยอดติดตาม เชื่อว่าหลายๆคนก็คงหลงกล เรื่องของยอดติดตาม เป็นเพราะยอดติดตามเยอะขนาดนี้คนก็เลยมองว่าเฮ้ยอันนี้น่าเชื่อถือแล้วแหละ เขาคงไม่กล้าเอาชื่อเสียงเขามาเสียกับเรื่องแบบนี้ เพราะว่าโอ้โหกว่าจะยอดติดตาม 50,000 กว่านี่ไม่ง่ายนะ แต่คือในโลกนี้เนี่ยมันมีกลเม็ดเยอะมาก การที่คุณได้ยอดติดตามมันไม่ได้ยาก เห็นว่ายอดติดตามเยอะๆ ไม่ใช่ว่ามันได้มายากขนาดนั้น ยิ่งระดับแสนเดียวมันก็ยังไม่ได้ยากมาก ถ้าล้านอันนั้นเนี่ยยาก เขามีวิธีอะไรบ้างล่ะ ยุคนี้มันมีปั๊มไลค์ มันมีปั๊มยอดติดตาม แล้วมีหลายแพลตฟอร์มมาก Facebook Instagram YouTube ก็มีเหมือนกัน ปั๊มกันได้ ซึ่งถามว่าต้องเสียไหมใช่เขาต้องเสียเงินในการจ้างตรงนี้มา ซึ่งก็ไม่ได้ถูกอะไรมาก แต่ถ้าเทียบกับยอดติดตามแล้วเขาสามารถไปใช้เป็นเครดิตในการหลอกคนอื่นเนี่ย มันก็คุ้ม เขาเสีย10,000แต่เขาได้ 15,000ต่อเครื่องเนี่ย มันคุ้มมาก 55,000 ก็อาจจะเสียยอดไปสัก 200,000 300,000 ก็ได้ 200,000 300,000 บาทเนี่ยแลกกับ 50,000 กว่าผู้ติดตามก็ทำได้เหมือนกันนี่คือแบบแรกที่เขาสามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะไม่ใช่ว่าเห็นว่ายอดติดตามเยอะคือไว้ใจได้แต่คือมันก็มีบางคนที่ยอดติดตามแบบมาจากจริงๆลูกค้ากดจริงๆก็มีอย่างในอดีตก็มีกรณีโกงที่แฟนผมโดนนั่นแหละอันนั้นคือยอดติดตามจริงๆแล้วเขาก็ในอดีตเขาไม่เคยโกงเงี้ยเขาขายขายขายแต่อยู่ๆวันหนึ่งเขาพลิกมาโกงมันก็เป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตหลายๆอย่างแต่บางทีมันสุดวิสัยก็คือว่า เป็นเพื่อนสนิทเป็นคนที่แบบซื้อขายกันปกติอยู่แล้วแล้วโดนโกงก็เป็นได้ นั่นคือวิธีแรกในการปั๊มผู้ติดตามได้ต่อมาผู้ติดตามมาจากการโฆษณาก็ได้ คือไม่ใช่ว่าผู้ติดตามต้องมาจากแบบทำคอนเทนต์อย่างเดียวคุณสามารถโฆษณาเพจคุณคุณขายโทรศัพท์มือถือเงี้ยคุณโฆษณาลงใน Facebook โฆษณาใน Instagram มันจะขึ้นบ่อยๆทีนี้คนที่ชอบ iPhone ชอบซื้อแบบเนี้ยก็จะมากดไลค์คุณคุณก็ได้เหมือนกันเงินซื้อได้ทุกอย่างเขาลงโฆษณาสัก100,000ก็ได้แต่เขาก็ได้ยอดติดตามมาสัก10,000อย่างเงี้ยนั่นคือยอดติดตามแบบถูกกฎหมายเลยนะไม่ต้องปั๊มโฆษณาได้ตรงๆแพลตฟอร์มรองรับอะไรแบบนั้นนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการได้ยอดผู้ติดตามเพราะฉะนั้นมันก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันเชื่อถืออะไรไม่ได้ยอดติดตามในสมัยนี้นะเชื่ออะไรไม่ได้มากนอกจากคุณคิดว่าคนนี้ไว้ใจได้จริงๆนอกจากว่าคิดว่าติดตามมานานเขาไม่เคยโกงใครจนกว่าจะสุดวิสัยว่าเขาไม่เคยโกงใครแต่เขามาโกงหลักๆเรื่องของกลยุทธ์เขาก็จะประมาณนี้แล้วอย่างที่รู้ว่ารูปที่เขาเอามาโพสเนี่ยไม่ใช่รูปเขาเองเขาไม่ได้ถ่ายเองเป็นรูปที่ไปขโมยมาแล้วเจ้าของรูปนั้นก็ไปแจ้งความมาแล้วนะฮะเพราะว่าถือว่าเขาเสียหายโดนขโมยรูปมาใช้ เป็นลิขสิทธิ์ของเขาและอาจจะทำให้เขาเสียหายก็เลยมีการแจ้งความมันก็มีกลเม็ดหนึ่งที่เขาใช้ก็คือถ้าไม่อยากได้ก็ผ่านค่ะ คำพูดนี้เนี่ยมันจะเป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้สนใจเรามากเหมือนเขาก็ไม่ได้อยากได้เงินเรานั่นเพราะว่าเขาเป็นคนจริงไงฮะเขามีจริงเขาถึงพยายามทำเหมือนว่าไม่ได้อยากได้ถ้าคนโกงจริงๆเนี่ยต้องยิ่งอยากได้ แต่วิธีนี้มันเป็นวิธีที่ในอดีตเนี่ยเราคิดว่าคนที่ยิ่งอยากได้ยิ่งโกงต้องยิ่งอยากได้ไม่ใช่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วยุคนี้คือคนที่ยิ่งโกงเนี่ยยิ่งทำตัวเหมือนคนไม่ได้โกงเขาจะพยายามทำเหมือนว่าตัวเองก็ไม่ได้อยากขายอะไรมากหรอกตัวเองเนี่ยก็ขายราคาปกตินะแต่ถ้าคุณไม่เอาก็ผ่านไปเถอะฉันไม่ได้สนใจอะไรคุณอะไรประมาณนั้นซึ่งมันก็ดูเหมือนปกติดีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้คนเนี่ยตกหลุมเข้าไปคือในยุคใหม่ๆเนี่ยมันจะเนียนมากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือการขอดูรูปหลายๆมุมดูว่าเขาถ่ายให้ดูได้ไหมยิ่งเป็นของแพงเนี่ยยิ่งจำเป็นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเขาถ่ายให้ไม่ได้อย่าไปเสี่ยงฮะขอผ่านก็ผ่านไปเลยจุดต่อมาก็คือเลขบัญชีธนาคารคือมันมีเว็บหนึ่งของคนไทยเนี่ยแหละเป็นเว็บ blacklist ลองไป search ดูตามชื่อคนโกงเขาจะมีเก็บข้อมูลไว้เลยเพราะฉะนั้นเวลาคุณกูใครโกงอย่างแรกที่สำคัญก็คือว่าก่อนโอนเงินเนี่ยเขาจะส่งเลขบัญชีมาเราเอาเลขบัญชีเขาเนี่ยไป search เอาชื่อนามสกุลบัญชีเขาไป search แล้วคุณจะเจออะไรบางอย่างถ้าเขาจะโกงแต่แน่นอนแหละถ้าเราดูจากเคสนี้เนี่ยเขาสร้างบัญชีหลายบัญชีมากเขาจ้างคนทำหลายบัญชีมาก เพราะฉะนั้นมันก็จะซับซ้อนขึ้น แต่คือไม่มีทางที่คนคนหนึ่งจะใช้บัญชีหนึ่งซื้อขายเครื่องเครื่องหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนอีกบัญชีหนึ่งซื้อขายเครื่องนึงไม่เป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยผมคิดว่าบัญชีหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยก็ต้อง 5 ครั้ง ต้องมีการซื้อขาย 5 เครื่องโทรศัพท์ เขาถึงจะเปลี่ยนไม่งั้นมันไม่คุ้ม มันเหนื่อยด้วยแล้วเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะติดต่อคนได้เยอะขนาดนั้นในเวลาเดียว บัญชีหนึ่งอาจจะ 10 เครื่อง 20 เครื่องก็เป็นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างน้อยคุณก็ search สักหน่อย แต่ของเคสนี้มันต่างกันฮะ คนโกงคนนี้คือแบบทำเป็นอาชีพทำเชี่ยวชาญแล้วก็มีเงินหนา ก็เลยสามารถจ้างคนเปิดบัญชีได้เยอะขนาดนี้ แต่โดยปกติทั่วไปเขาจะใช้บัญชีตัวเองบัญชีญาติบัญชีภรรยาบัญชีแฟนอะไรประมาณนั้น แต่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาของตำรวจนะฮะตำรวจต้องจัดการเรื่องนี้ เพราะมันยังมีคนไปรับจ้างเปิดบัญชีแบบนี้ มันไม่ใช่ความผิดธนาคารนะ ธนาคารไม่รู้อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือธนาคารเนี่ยเขามีป้ายเตือนแล้วหลายธนาคารมีป้ายเตือนข้างหน้าว่า การรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยเป็นความผิดอาญาความผิดกฎหมายอะไรก็ตาม เขาจะมีเตือนไว้ก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นธนาคารก็พยายามเตือนแล้ว ก็ไม่รู้ว่าคนนี้เปิดมาเพราะจะเป็นการรับจ้างหรือเปล่าไม่มีใครรู้อยู่แล้ว นี่คือหน้าที่ตำรวจสำคัญมาก จุดต่อมาที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของราคา ราคามันถูกเกินไป โดยปกติเราต้องรู้ก่อนว่าราคากลางเครื่องนี้เท่าไหร่ ถ้าเราจะซื้อมือสองเราต้องรู้ราคากลางมือสองถามว่าจะรู้ราคากลางได้ยังไง เช็ค ราคาของแต่ละเจ้าแต่ละเจ้ามาเฉลี่ยกัน โดยปกติมันจะห่างกันหลักพันบวกลบประมาณนั้น อย่างเช่น 17,000เนี่ย เจ้าหนึ่งขาย 16,000 15,000หรือว่า 18,000 19,000จะประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติอยู่ๆเขามาขาย10,000เนี่ยนี่มีปัญหานะ ถ้ามีปัญหาตรงที่ว่าต้องดูด้วยว่า10,000คือเขาจะต้องมีชี้แจงว่า10,000เพราะอะไร เพราะว่าเครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดหรือมีจอจุดสีดำๆเขาเรียกว่า black pixel เครื่องเนี่ยปุ่มโฮมกดไม่ได้ นั่นคือปัญหาที่ทำให้เขาขายถูก หรือเป็นเครื่องนอกที่ยังติดล็อก หรือเป็นเครื่องติดล็อกในไทย อะไรแบบนั้นติดสัญญา นั่นทำให้เขาต้องขายถูก แต่ถ้าสมมุติอยู่ดีๆถูก แล้วก็อ้างว่าแบบเป็นเครื่องหลุดจำนำในรถก็มี พวกขายรถก็มีรถหลุดจำนำก็ต้องระวังโดนโกงมาก จะอ้างเรื่องจำนำอ้างที่แบบคนทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่ามันก็เหมือนจะใช่อะไรประมาณนั้น ก็ต้องดูเรื่องราคากลาง ถ้าราคานี้ผิดปกติก็เลิกเลย ถ้าเขาไม่มีเหตุผลเพียงพอนะ แต่โดยปกติถ้าถูกเกินไปอย่าดีกว่าอย่าไปเข้าใกล้ เราซื้อราคาปกติดีกว่า แล้วถ้าเป็นไปได้มีตัวกลางเนี่ยดีที่สุด ตัวกลางกำเงินไว้ แต่ผมก็ไม่อยากอธิบายเยอะเรื่องตัวกลางอะไร มันจะไปทำให้ตลาดมันปั่นป่วน ผมอยากให้ตลาดมันเป็นแบบนี้ แต่คือไม่อยากให้มันมีคนโกงไงฮะ ต้องช่วยกันจัดการมันจะได้สมดุล ไม่ใช่แบบเงินไปกองที่คนคนเดียวผมที่ผมไม่ชอบมากเนี่ยคือเงินไปกองที่แบบเจ้าใหญ่เจ้าเดียวคนรวยอย่างเงี้ย แล้วมันไม่กระจายไงแทนที่มันจะกระจายให้คนลำบากหลายๆคน มันไม่โอเค ผมก็เลยขอไม่อธิบายเรื่องพวกนี้เยอะมากนะ สุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยมันก็ผิดที่ตำรวจอย่างมาก เพราะว่าตำรวจไม่จัดการเรื่องนี้ตั้งแต่แรก น้อง 14 ถ้าตำรวจจัดการอายัดบัญชี มีการทำงานที่ตามกระบวนการจริงๆ น้อง 14 ก็คงไม่ต้องเครียดจนเสียชีวิต เพราะว่าคุณมีการอายัด มีการตรวจสอบ มีการสืบ มีการเล่นงาน ไม่ต้องรอให้ข่าวดัง คุณก็จัดการแต่แรกจะไม่มีใครต้องเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แต่คือมันมีหลายประเด็นมาก เดี๋ยวผมเล่ากรณีของผมนะที่เจอตำรวจแบบไหนบ้าง และถ้าเราไปดูโหนกระแสตอนนึงเนี่ย มีการอธิบายเรื่องการทำงานตำรวจนะฮะทำเหมือนไม่อยากรับแจ้งความทำว่ามันเป็นเรื่องเล็ก คุณแจ้งความไปก็ไม่ได้มีค่า เพราะคุณเนี่ยโอนให้เขาเองอะไรประมาณนั้น ไม่อยากทำงาน คือดูทรงนี้เนี่ยเหมือนแบบอยากได้เงินฟรีอะไม่อยากทำงานขี้เกียจอยากได้เงินฟรี ถ้าอยากได้เงินฟรีไม่อยากทำงานลาออก กินเงินภาษีจากคนอื่นฟรีๆอย่างเงี้ยไม่ได้ แล้วคือไม่ได้บอกว่าตำรวจต้องจับทันทีตำรวจสามารถมีวิธีการในการอายัดบัญชีส่งเรื่องอายัดบัญชีเลย หรือแม้กระทั่งตำรวจเนี่ยส่งเอกสาร ถ้าประชาชนมีเอกสารพร้อมหลักฐานพร้อมเนี่ยตำรวจก็ส่งเอกสารใบหนึ่งให้แล้วก็ให้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารให้ไปอายัดบัญชีเพราะว่านี่คือการแจ้งความแล้วตำรวจเนี่ยรับแล้วก็มีหลักฐานอะไรบางอย่างอายัดเองหรือตำรวจส่งให้อายัดอะไรแบบนั้น หรือวิธีการอื่นๆ ที่สามารถจัดการมันได้เนี่ยทำได้เห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายเดือนฮะที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เรื่องมันเกิดมีคนแฉตั้งแต่กรกฎานั่นเพราะว่ามีการแจ้งความแล้วกรกฎามีคนโดนแล้ว แล้วก็มีคนเปิดบัญชีอินสตาแกรมโดยเฉพาะสำหรับคนคนนี้โดยเฉพาะสำหรับมิ้นเนี่ยคนที่โกง iPhone เนี่ยโดยเฉพาะเลย เกิดมานานแล้ว แต่ทำไมมันถึงจนต้องเป็นข่าวดังก่อนอมรินทร์นำเสนอ จนโหนกระแสเนี่ยออกมาเปิดโปงเรื่องนี้จนมีผู้หญิงท่านหนึ่งเห็นใจคนที่เสียหายเนี่ยทั้งที่ตัวเขายังไม่ได้เสียหายเขาต้องมาแฉเรื่องนี้เอง ในขณะที่ตัวเขาเนี่ยรับความเสี่ยงเอง แล้วก็เรื่องรับจ้างเปิดบัญชีเรื่องนี้ก็สำคัญมาก ถ้าตำรวจจริงจังเล่นหนักๆมันจะไม่มีใครกล้าทำแบบนี้แล้วก็ประกาศให้ทั่วถึงรัฐมีช่องทางการสื่อสารใช้ให้เป็นประโยชน์2 ทุ่มเนี่ยเวลา2 ทุ่มของทีวีต้องเอาเรื่องนี้มาพูดถึงด้วยคนไหนโดนโกงคนไหนโดนเอาเปรียบควรจะใช้วิธีนี้ช่วยเหลือประชาชนด้วยจะได้รู้คนที่รับจ้างจะได้กลัวไม่กล้าทำอีกแม้คุณจะโดนหนักๆนะอะไรแบบนั้นแต่คือโอเคแหละเรื่องนี้เนี่ยตำรวจเหมือนตำรวจท่านหนึ่งน่าจะเป็นตำรวจไซเบอร์หรือเปล่าเขาก็ประกาศว่าจะเอาจริงเอาจังจะเล่นหนักๆเลยต่อให้คุณจะร้องไห้ต่อให้คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแบบนี้แต่คุณก็ต้องโดนหนักเหมือนกันซึ่งก็โอเค แต่คือผมทั้งหมดนี้เนี่ยผมไม่ได้ว่าตำรวจทั้งหมดนะตำรวจเฉพาะงานอย่างตำรวจไซเบอร์ตำรวจกองปราบหรือตำรวจหลายๆหน่วยงานเนี่ยเขาทำงานดีแต่ประเด็นคือตำรวจสน.เนี่ยสถานีประจำสถานีหลายๆคนไม่โอเคนะขี้เกียจทำงานมาก เงินฟรีอยากได้ผมขอเงินแต่ผมไม่อยากทำงานเป็นขอทานอย่างนั้นเป็นขอทานดีกว่าหรือแม้กระทั่งตำรวจที่ตั้งด่านเถื่อนแล้วก็ไปถ่ายเงินก็มีหลักฐานที่รถบรรทุกถูกไหมฮะแต่ทุกวันนี้เหมือนจะไม่เจอละในอดีตมีแต่หลังๆผบ.ตร.เอาจริงก็เลยไม่กล้าทำแต่คือของผมเนี่ยก็มีปัญหากับการทำงานของตำรวจประจำสถานีผมจะเล่าถึงเรื่องของกรณีแฟนผมแล้วกันแฟนผมที่โดนโกงกระเป๋านะ คือแฟนผมเนี่ยขายพวกกระเป๋าแฟชั่นอะไรประมาณนั้นซึ่งตอนนั้นเนี่ย ซื้อกับเจ้านี้แล้วเจ้านี้คือปกติเนี่ยเขาส่งให้ปกติไม่มีปัญหาเจ้านี้ซื้อมาโอเคแล้วก็ยอดติดตามก็หลักแสนซึ่งผมก็ เปิดชื่อให้คร่าวๆแล้วกันเขามีนามว่าสุภัตรา แค่นั้นพอเรื่องนี้เนี่ยเกิดมาหลายปีแล้วตอนนั้นคนผู้เสียหายเรื่องนี้เนี่ยหลายร้อยคนนะฮะที่เขาคาดการณ์คือประมาณ300กว่าคนแต่มูลค่ามันเยอะมูลค่าถึงหลักร้อยล้านนะแล้วก็มีผู้เสียหายหลายรูปแบบนะเสียหายจากการที่ซื้อขายกระเป๋ากันกับเสียหายจากการที่เล่นแชร์เสียหายจากการที่เล่นหุ้นทองอะไรของเขานั่นแหละที่เขารับแล้วก็บอกว่ามีเงินปันผลอะไรประมาณนั้นโกงไปรวมๆแล้วเนี่ยหลักๆก็ร้อยล้านนะแล้วทุกวันนี้ผู้เสียหายหลายคนยังไม่ได้คืนเลยนะแต่ของแฟนผมสุดท้ายได้คืนแต่คือผมต้องเล่าย้อนไปว่าตอนนั้นเนี่ยพอเกิดเรื่องเสร็จผมก็รวบรวมหลักฐานให้เลยแล้วก็มีการพากันไปแจ้งความกับตำรวจ ทีนี้แถวๆนั้นเนี่ยมันมีสน.ที่ใกล้กันอยู่2ที่แต่ก็ไม่ได้ใกล้กันมากนะก็หลักหลายกิโลอ่ะสัก7กิโล8กิโล ซึ่งพอไปสน.หนึ่งสน.นั้นบอกว่าอะไรเลยฮะก็คงไม่ใช่สน.นี้หรอกสถานที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็น่าจะสน.นู้น โอเคผมก็เชื่ออย่างนั้นพาแฟนผมขับรถไปอีกที่หนึ่งพอถึงสน.นั้นผมก็ขึ้นไปแล้วก็บอกตำรวจว่าเนี่ยมาแจ้งความ เขาก็ถามทันทีเหมือนเดิมถามแบบนั้นก็คือว่าอยู่ที่ไหนผมก็ว่าอยู่ที่ตึ๊ดๆๆตรงนี้เขาตอบกลับมาแบบเดียวกับไอ้ฝั่งนู้นอีกบอกว่าอ๋องั้นก็ต้องไปฝั่งนู้นน่าจะเป็นพื้นที่ฝั่งนู้น ผมไม่โอเคเลยผมก็เลยบอกกับตำรวจท่านนี้บอกว่าไม่คือฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็ไล่ผมมาตรงนี้แล้วคุณก็กำลังจะไล่ผมกลับไปตรงนู้นผมขอคำชัดเจนว่าตกลงผมต้องไปฝั่งไหนสุดท้ายตำรวจคนนี้ก็เลยต้องรับงานก็เลยต้องบอกว่าโอเคงั้นก็รับแจ้งแล้วก็พาผมขึ้นไปชั้น2อะไรของเขาไปคุยกับคนที่ทำงานเรื่องนี้ซึ่งช่วงนั้นก็ประมาณ 6 โมงเย็นถึงทุ่มนึงประมาณนั้นต้องให้แบบกดดันก่อนเห็นได้ชัดว่าตรงนี้คือขี้เกียจทำงานนะฮะขี้เกียจเพราะว่าอะไรคือเรื่องของเกี่ยวกับราชการเนี่ยหลายๆที่มันจะมีปัญหาแบบเนี้ยแม้กระทั่งไปรษณีย์เหมือนกันก็มีปัญหาพวกเนี้ยที่แบบการทำงานเชื่องช้า แต่คือของตำรวจมันก็เป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรหลักๆที่ผมคาดการณ์ได้ที่ผมมองออกเนี่ยก็คือเรื่องของการไม่มีเจ้านาย ถ้าเราเห็นจากเอกชนการบริหารจะดีมากการทำงานจะรวดเร็วแล้วก็จริงจังแล้วก็มีมารยาทแต่ของราชการจะชอบมีอะไรแบบเนี้ยแต่คืออย่างที่บอกไม่ใช่ตำรวจทุกคนตำรวจที่ดีๆก็มีผมเคยเล่าตำรวจที่ดีๆสายตรวจที่ดีๆก็มีเขาตรวจเฉพาะเรื่องที่ถูกจริงๆถ้าสมมติคุณผิดแต่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ให้โอกาสก็มีแต่คือตำรวจบางคนแบบเนี้ยมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกิดกับราชการแล้วคุณร้องเรียนอะไรไม่ได้เพราะไม่มีเจ้านายอ่ะอีกทีก็คือสตช.หรือคุณร้องเรียนกับสายด่วนก็มีแต่คือไม่รู้เรื่องจะคืบหรือเปล่าหรือบางทีมันไม่ได้คุณภาพแต่ถ้าคุณไปร้องเรียนอย่างคุณกินแฮมเบอร์เกอร์มีปัญหาแมคโดนัลด์คุณร้องเรียนไปเรื่องเกิดนะเขาจะโดนทันทีแล้วจะเป็นคนดีเลย แต่พอเป็นราชการเสร็จเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีเจ้านายแล้วเงินเดือนเนี่ยฟรีก็คือเงินเดือนจากภาษีประชาชนโดยที่ไม่ต้องไปใฝ่หาไม่ต้องเหนื่อยแต่ถ้าเป็นเอกชนเนี่ยคือเขาต้องหาตังค์ด้วยความพยายามไงฮะเงินไม่ได้ได้มาฟรีๆไงทำให้เขาถึงทำงานหนักเขาถึงต้องโดนกดดันแต่คือมันมีแบบนี้ไงแต่โอเคทางผบตร.ทางหน่วยงานเนี่ยเขาก็พยายามจะจัดการเรื่องนี้แบบจริงจังก็ถือว่าโอเคถ้าจัดการได้จริงๆเพราะว่ามันมีหลายเคสที่เป็นแบบนี้แต่ก็อย่างที่บอกไม่ใช่ทุกคนแต่คือมันเจอแบบนี้ผมก็เจอเอง ผมก็รู้สึกไม่โอเคอะแต่คือไม่เคยเล่านะอันนี้คือมาเล่าว่ามันพอดีว่ากรณีนี้เกิดขึ้นก็เลยให้รู้ว่ามันมีความขี้เกียจแบบเนี้ยแต่สุดท้ายก็โชคดีนะฮะแฟนผมเนี่ยความเสียหายไม่ได้มากแล้วสุดท้ายก็ได้คืนนะฮะพอเป็นเรื่องเป็นราวโด่งดังเนี่ยเขายังไม่ทันได้ติดคุกนะแต่เขาก็รู้สึกกดดันเยอะแล้วไม่ไหวละก็เลยมีการส่งของมาให้ส่งของเท่ากับมูลค่าความเสียหายนั่นแหละใกล้เคียงถึงจะไม่ได้เป๊ะแต่คือใกล้เคียงกับยอดจำนวนที่เสียไปประมาณนั้น สุดท้ายก็โอเคก็เจ๊ากันแฟนผมก็โอเคกับเรื่องนี้โชคดีที่แฟนผมไม่ได้เสียหายหนักเหมือนคนอื่นนะ คนอื่นที่เล่นแชร์เนี่ยหลักหมื่นหลักแสนบางคนเล่นกันหลักล้านเพราะว่าไว้ใจฮะ เจ้านี้เนี่ยยอดติดตามหลักแสนหลายแสนด้วยแล้วก็ขายของมานานแล้วสุดท้ายโกงพลิกไปโกงเฉยเลยซึ่งนั่นแหละอันนั้นคือโชคร้ายโชคดีที่แฟนผมไม่ได้ไปเล่นแชร์นะตอนนั้นมาปรึกษากันปรึกษากับผมแล้วก็ผมก็ให้คำแนะนำว่ามันไว้ใจไม่ได้เรื่องของแชร์มันไม่โอเคอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราหาหลักเหตุผลจากการแชร์เรายังหาเหตุผลไม่ได้เลยว่ามันจะได้กำไรจากอะไรต่อให้ได้จริงมันไม่มีทางที่จะได้เป็น 10% 20% อยู่แล้วนี่คือผิดหลักธรรมชาติบางคนเนี่ยพอมองว่ามันไม่ได้รายได้แต่อย่างน้อยเราได้เงินมาหมุน อะไรแบบนั้นแต่มันไม่ใช่เงินเราอะแล้วเดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องคืนเขาเพราะฉะนั้นการซื้อของในออนไลน์เนี่ยมีเรื่องให้ระวังหลายอย่างมากมันไม่ใช่แปลว่าแค่ว่ารู้จักกันก็ได้หรือแม้กระทั่งว่าซื้อขายกันหลายครั้งแล้วได้ สุดท้ายเขาก็โกงได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเป็นคนซื้อขายอยู่แล้วอันนี้คือพลาดได้ก็มันก็ต้องพลาดอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเรื่องของราคาถูกเรื่องของเราไม่เคยซื้อกับเขาอันเนี้ยพลาดก็คือพลาดนะฮะถือว่าเราพลาดจริงๆเราต้องสังเกตดีๆต้องมีภูมิต้านทานเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยคนที่เคยโดนน่าจะมีภูมิต้านทานมากแล้ว อ๋อยังมีอีกเรื่องนึงเรื่องของ IP address ที่บอกว่าสืบไปสืบมามันเจอที่บ้านแฟนเขาถูกไหมฮะผู้ชายคือผู้หญิงเนี่ยโดนจับแล้วตอนนั้นเนี่ยสืบไปสืบมาเป็นบ้านแฟนเขาแล้วตำรวจก็ไปค้นมีหมายค้นเข้าไปค้นบ้านแล้วก็ยึดทรัพย์สินบางอย่างที่เป็นแบรนด์เนมอะไรประมาณนั้นยึดรถมาด้วยซึ่งเพราะว่าที่เขาไปบ้านนั้นเพราะว่าเขาตรวจจับจาก IP address ของ Instagram ซึ่งเชื่อว่า Instagram ก็คงให้ความร่วมมือกับตำรวจนั่นแหละตำรวจขอเลข IP address ที่ใช้กับบัญชีนี้ซึ่งก็สุดท้ายก็ได้เลขตำแหน่งมาก็ไปถึงที่บ้านหลังนั้นซึ่งก็ต้องร่วมมือกับ Instagram ต้องร่วมมือกับเครือข่ายด้วยถึงจะได้ตำแหน่งที่ชัดเจนถึงได้ไปค้นแต่ทีนี้มันก็มีข้อหาบางอย่างที่แบบฝั่งผู้ชายก็แบบโบยเฮ้ยนี่ทำคนเดียวเราไม่เกี่ยวเราไม่เคยรู้เลยว่าเป็นแบบนี้ฝั่งผู้หญิงสุดท้ายทนไม่ไหวก็บอกว่าเนี่ยฝั่งนู้นบงการเขาสั่งมานานแม่ผู้หญิงก็มาเปิดโปงอะไรประมาณนั้นแต่สุดท้ายผมว่ามันมีจุดสำคัญที่ถ้าจะจับตัวเป็นๆจริงๆได้นะคือการตรวจเลข MAC เลข MAC ก็คือเลขมันจะมี MAC ของ Wi-Fi เลขประจำเครื่องถ้าเราตรวจเลขนี้ได้เนี่ยเราจะรู้เลยระบุได้เลยว่าโทรศัพท์เครื่องไหนกันแน่ที่ใช้ Instagram ตัวนั้นเราก็สามารถระบุตัวตนได้แล้วระดับหนึ่งอย่างน้อยก็โทรศัพท์ได้โทรศัพท์คนนี้ของใครก็ของคนนั้นคนนั้นจะอ้างมาอีกทีก็ได้อ้างว่าโอ้โทรศัพท์ฉันอยู่กับคนนั้นมันก็อ้างได้แหละแต่มันก็ต้องตรวจไปอีกฮะแต่คือเลข MAC ผมว่าสามารถชัวร์ได้ เข้าใจว่าตำรวจอาจจะตรวจไปแล้วหรือเปล่าเพราะว่าผมเชื่อว่า Instagram น่าจะบันทึกเลข MAC ไว้ด้วยเพราะเวลาเราเชื่อม Wi-Fi เนี่ยเลข MAC จะถูกบันทึกนะ ของ Wi-Fi มันจะเป็นเลขเฉพาะเครื่องเลข MAC นี้ใช้ได้หลายประโยชน์นะอย่างเรามีเราเตอร์ในบ้านเนี่ยเราสามารถกรอกเลข MAC นี้ไม่ให้เลขนี้น่ะใช้เน็ตจบเลยเลข MAC นี้กำหนดได้หลายหลายเรื่องรวมถึงว่าเราต่อเน็ตเราต้องใช้แม้กระทั่งเราไปใช้ Wi-Fi สาธารณะเนี่ยตำรวจก็สามารถสืบย้อนด้วยจากเลข MAC นี้ว่าเข้าเว็บอะไรที่ผิดกฎหมายอะไรประมาณนั้นอนาคตหรือไปโกงใครประมาณนั้นก็สืบได้อันนี้เข้าใจว่าตำรวจน่าจะเก็บเลข MAC ไปแล้วเลขนั้นแหละสามารถระบุตัวตนได้ถึงได้มองว่าตำรวจถึงได้จับเป็นตัวผู้หญิงมากกว่าที่จะจับผู้ชายอาจจะเป็นเพราะแบบนี้ก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจนะ คือก็ซื้อของระวังกันแล้วก็สังเกตดีๆทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ